สวัสดีครับผมยังอยู่ผมจีโน่เหมือนเดิมครับก็วันนี้ เรามาอยู่กันที่หนึ่งแป๊บนึงหาโลโก้แบบ ที่ <laughs> เราอยู่กันที่ ให้ถ่ายอะไรที่ไหน5 วิ 1 2 3 4 5 Rush Airsoft ครับผม เฮ้ยมาทัวร์พนักงานใหม่ดีกว่า สวัสดีครับอ๋อไม่ใช่ผิดคนวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะแอบทำไมอ่ะ เอาสักฝั่งเอาสักฝั่ง
นมอัดเม็ด ไม่มีน้ำตาลสำหรับสุนัขอายุไม่เกิน3 เดือนถึง3 เดือนขึ้นไป
กินไปแล้วเม็ดนึงอร่อยด้วยนะ ของมาวะไว้ก่อนพักก่อนพักก่อนครับก็เดี๋ยววันนี้ จะมาถามพี่กันว่าเรามาทำอะไรกันเขามีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างโดยละเอียดครับเดี๋ยวพี่ก็อธิบายให้ฟังโอเคครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่
นี่ครับ
Rush Airsoft นะครับ กับกิจกรรม Milsim Workshop นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมีการให้ความรู้นะครับกับเพื่อนๆ หลาย ๆ ท่านที่อาจจะยังไม่เคยสัมผัส Milsim มาก่อนว่าเราจะเตรียมตัวกันยังไงนะครับ ระหว่างการเล่นหรือว่าหลังจากการเล่นเราทำไง ไม่ให้เรามาปวดเนื้อปวดตัวทำงานต่อไม่ไหวนะครับ คือหลัก ๆ แล้วเนี่ยเราจะมีการพูดถึงเรื่อง Milsim นะครับว่า Milsim คืออะไรแตกต่างจากการเล่นปกติแบบไหนนะครับ การเตรียมตัวการกฎของงานเนี่ยมีกฎเรื่องไหนบ้างที่เราควรจะดูเป็นพิเศษนะครับว่าแต่ละงานมีความแตกต่างกันยังไง แล้วก็ระหว่างการเล่นเกมเราควรที่จะระวังในเรื่องอะไรบ้าง การบาดเจ็บที่พบบ่อยนะครับ การปฐมพยาบาลจากการบาดเจ็บที่พบบ่อยด้วย แล้วก็หลังจากการเล่นแล้วเนี่ยเราจะเหยียดยืดร่างกายยังไงนะครับ ให้เราไม่ปวดเนื้อปวดตัวหลังจากที่เราไปเล่นมานะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับ วันนี้เรามีตัวของทีม Challenge เรามาดูกันว่าคุณจีโน่นะครับจะใช้เวลาในการจัดการทีม Challenge ไปเท่าไหร่ครับผม
จะใช้เวลาในการจัดการชีวิตนานเท่าไหร่ดีกว่า
ไม่นานครับไม่นานแป๊บเดียวนะครับ
ไม่นานไม่นานไม่ก็เดี๋ยววันนี้มีทีม challenge ก็คือเดี๋ยวมีเทรนเนอร์ให้ก่อนไหม
มีครับเรามีให้ drill ก่อนด้วยนะครับ เพราะว่าในสถานการณ์จริงเนี่ยแต่ละ milsim อาจจะมีรูปแบบการจัดงานที่มันแตกต่างกันในนี้เราหยิบมาแค่หนึ่งรูปแบบเท่านั้น ก็จะเป็นเรื่องของการที่เราจะสื่อสารกันในทีมยังไงนะครับ การออกคำสั่งหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นตัวของ SOP นะครับผมเป็น Standard Operation Procedures นะครับว่าเราจะทำยังไงแบบไหนพยักหน้าคือใช่ส่ายหน้าคือไม่ใช่อะไรประมาณนี้นะครับผม
ภาษามือ
นะครับ
ที่แบบว่าหยุดอะไรอย่างนี้ทั่วไปพวกนั้น
ใช่ครับผมแต่ว่าอันเนี้ยคือต้องบอกก่อนว่ามันไม่เป็นหลักสากล
ส่วนใหญ่
แต่ว่าเอาแบบ
รู้กันรู้กันเอารู้กันรู้กันโอเคครับ
ใช่เรารู้กันนะครับ เหมือนรูปเอ้ยรูปหล่อซายหยอสุดเดเด้
<laughs> เอาไปประมาณนี้ประมาณนี้น้องบุ๊ก ใช่หายไปนานเลยไม่เจอกันเป็นเดือนแล้วป่ะ2 เดือนอ่ะมีอุปกรณ์อะไรมาเพิ่มแนะนำหน่อยดิ
นี่ผมได้รองเท้ามาใหม่
ไอ้รองเท้าใหม่
เป็นรองเท้าหัวเหล็ก
รองเท้าหัวเหล็กด้วย
ได้
เทสดิเชียร์เหล็กจริง <laughs> เตะโต๊ะเตะโต๊ะให้ดูโอเคโอเคแล้วปืนอะไรมีของใหม่ไหม
ไม่มีเลยพี่เหมือนเดิมไป
เหมือนเดิมเลย คือเหมือนเดิมเลยมีหมวกเหมือนเดิมกับเขาก่อน โอเคก็เดี๋ยวรอดูในเกม ครับผม
ฟังแสงเอ้ยลืมมีดเลยอย่าหยิบให้หน่อย นี่ของจริงไหมเนี่ย ของปลอมของปลอมของจริงอยู่บ้าน
นี่ครับวันนี้เราได้สมาชิกใหม่มา
ชื่อยูฮูครับ
พี่ยูฮู
อาจจะเคยเห็น
อาจจะเคยเห็น
หน้ากากเอ้ยหยิบหน้ากากให้หน่อยดิ ไม่รู้เคยเห็นเปล่าเพราะไม่ได้เล่นมา6 เดือนละ
6 เดือนแล้วหน้าพี่เขาอยู่ในวงการนี้มานานแล้ว
ไม่ขนาดนั้นถ้าเทียบแบบหลายๆคน
แต่มาหาย มาหายประมาณนั้นแล้วกัน
ช่วงนี้มาพยายามจะแต่งให้แบบเหมือนเดลต้าแต่ว่าทำไม่ได้เพราะมันคือ GSK ก็ได้แค่นี้ก็ดูดีอยู่นะ
มีอะไรไหมครับขอสโคปใกล้ๆหน่อย
เป็น JSK M4
นะฮะ
Red Dot
โห
หน้าโง่ที่แบตหมดแน่นอน
เป็นระบบแก๊สนั่นเอง
เป็นระบบแก๊สใช่
เล่นของแพงของหนักคนนี้เขา
เราไม่เล่นแล้วไฟฟ้ามันหมดยุคแล้ว
หมดยุคแล้วไหมปะ
<laughs> หมดยุคไฟฟ้าแล้วมันหนักมาก
หนักแต่ก็จบไง
เมื่อก่อนยกไม่ได้ต้องไปออกกำลังกาย
มีการความชื้นด้วยเหรอ
ใช่
มีวัดความชื้น
มีพวกเนี้ย
มีไฟด้วย
เนี่ยแบบดูดความชื้นแล้วก็กันสนิมเนี่ย
อ๋อไม่ดูความชื้น กันสนิมอุ้ยดีว่ะ
เพราะแม่งไม่ไหวจริงว่ะสนิมแม่งขึ้นแบบเยอะมากอ่ะ
อันนี้คือไฟ
ใช่ปิดดีกว่า
เดี๋ยวมีเดินไฟเอ้ยดีว่ะ แล้วแบกข้างหลังนี่อะไรบ้างครับเนี่ย โห
ก็ นิดนึง
สะสม เดี๋ยวถ้าแบกหายไปไม่ต้องถามแล้วใครดอยผมเอง ผมดอยไปเองอะ เห็นแล้วอยากได้
เอาจีโน่อยากใช้ก็เลยไปลองซื้อมาให้ก่อน
จีโน่อยากใช้ เราซื้อมาให้ใช้ โอ้ดี
<laughs> หูฟังติดไมค์ดี
หูฟังติดไมค์ Walker นี่ Walker ตัวนี้ เหมือนว่าคือหลายๆคนแหละสงสัยเว้ยอย่างผมก็หนึ่งคนว่าแบบว่าเฮ้ย หูฟัง Walker อ่ะมันใช้ได้มันใช้ยังไงเรียกว่ามันใช้ยังไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไอตัวที่มันแปลงเป็นเนี่ยเป็นวอลข้างๆอ่ะมันใช้กับวอลปกติได้ไหมหรือว่าต้องเป็นของ Walker เท่านั้น วันนี้ก็
ใช้ได้ครับ
วันนี้มาคลายความสงสัยแล้วคือ วอลมันก็คือสามารถเชื่อมห้องของมันได้เลยเป็นเหมือนวอลตัวหนึ่งเลยที่มาเป็นตัวอะแดปเตอร์เสียบเนี่ยเป็นวอลเป็นเหมือนวอลตัวหนึ่งเลยแล้วก็คือสามารถเชื่อมคุยกับวอลปกติได้เลย
ถ้าพูดง่ายๆมันคือวอแดงเลยอะ
มันคือวอลแดงอะแหละที่อยู่กันในหูเลยแล้วเวลากดใช้กดตรงนี้ได้มันต่อสายมากดข้างนอกได้ปะ
ไม่ได้กดแล้วมันจะปลด
อ๋อต่อสายกดข้างนอกไม่ได้แต่คือกดตรงข้างๆนี้แหละเด็ ตรงสายข้าง
คือมันเอาไว้ประกอบกับ Walker Fire Max
อ๋อนี่เป็นตัวประกอบกับ
อย่างนี้เลย
Walker Fimax เลยโดยเฉพาะ
ซึ่ง Walker ตัวอื่นก็ประกอบแบบนี้ได้แต่มันต้องซื้อตัวอื่น
มันต้องซื้อตัวอื่นใช่ไหม
ใช่ต้องซื้อตัวอื่น
อ๋อมีตัวอื่นของมันด้วย ตัวนี้โอ้โห
มัน
ต่อดิน
เรื่องนี้มันเก่าแล้วซื้อมาเพราะว่าเมื่อก่อนมันขาย 7,000 ไงมันถูกไง
ผม
สวัสดีครับชื่อจีโน่ครับก็เล่น milsim มา2 ครั้งแล้วถ้วน2 ครั้งถ้วนนะผม
ครับผมอันนี้เอาไปไว้ต้นคลิปนะฮะ ต่อไปครับ
สวัสดีครับผมโฟนครับผมก็ เล่น milsim มาเกือบน่าจะ8 ครั้งได้แล้วมั้งครับเล่นจากตั้งแต่เชียงใหม่จนมาถึงตรงที่นี่อีก4 ครั้ง
คิมพี่คิมจอนหนึ่ง
ครับท่านต่อไปครับ
อ๋อไม่ใช่
ชื่อบุ๊คครับ เล่น milsim มา2 ครั้งถ้วน
และนี่เพื่อนๆสปอนเซอร์ใจดีวันนี้ ของผมไม่ใช่ของใคร สามารถอุดหนุนกันได้นะครับ แอดกันไปได้เลย นี่ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่คิวเฮาส์นะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินทัวร์กันก่อนไป
แล้วเป้าที่ eliminate เราก็ไม่ต้องซ้ำ ปล่อยมัน
นึกว่าเดินมาแล้วกดยิงใส่เลยยัง ไม่มันเห็นคนไม่ใส่หน้ากากไงเราไม่ได้ใส่แม็กไว้ ไปดูจากกล้องวงจรปิดอ่ะ อุ้ยอุ้ย
ใช่ไม่เก่ามาก
โอ้โหผมแฟนคลับตัวยงเลยชาลอตเนี่ย
ครับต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 ับ นี่คืออะไรอ่ะปีนได้เหรอ
2 นาที 2ปืนพกแล้วก็เหมือนกับเรียกว่าไงนะเขารู้ตำแหน่งอยู่แล้วเราไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งเขาก็แบบว่าก็ท่อง
เยี่ยผมเร็วสุดยังได้แค่พี่ผมพี่เร็วสุดเท่าไหร่นะ50กว่า
50 40
อุ้ย50 5 40 50นี่ก็แบบสุดยอดแล้วสุดๆแล้ว
อ่ะ 3 2 1ไป เหี้ยอะไรวะเนี่ย
สวยครับสวย
ไอ้เหี้ยไม่มีดอท
โอ้เหี้ยไม่เห็น
ครับ
ซ้ำเลยเหี้ย
First run
First run เราแบบไปไกลเกิน
First run
โซโล่แล้วเนี่ยเป็นโซโล่แล้วผมเดินชิวแล้ว ผมได้เหรอ ไอ้เหี้ย ตายนะเงี้ย พี่เข้าก่อนเลย โอ้เหี้ย โอ้ ไอ้เหี้ยลืมตายกูตายอ่ะ
จับท่าแรกครับ Handguard grip ครับ handguard grip ทางใต้โอเค โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับเราจะไม่ก้มหัวลงไปนะเราจะโน้มตัวข้างหน้านะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับถูกต้องครับถูกต้องย่อเข่านะครับอย่าลืมย่อเข่า fire นะครับถ้าเกิดว่าเราจะสลับไหล่เนี่ย
ครับ
เราจะใช้วิธีการจับ grip สมมติว่านี่เป็น fire นะครับเราจับด้วยไหล่ขวาใช่ไหมครับเวลาเราจะพลิกออกไหล่ซ้ายนะครับให้เราเอา แขนข้างที่จับตัวของเอาแขนซ้ายนะครับจับตบเข้ามาที่บริเวณใกล้ใช่ครับแล้วเราก็สับไหล่ออกมา แล้วเราก็ เอาแขนนี้กลับเข้ามาลักษณะแบบนี้นะครับ ทำสลับกันนะครับ ให้เราคล่องนะครับทำสลับกันให้เราคล่อง โอเค ท่านี้ครับ low port ท่านี้ครับ ท่านี้ครับ โอเคตัวของ low ready จะขึ้นมาหน่อยนะครับมันจะชี้ไปพร้อมยิงนะครับ โอเคทั้ง high ready และ low ready ความต่างก็คือจะอยู่ที่ปากกระบอกปืนนะครับ high port low port high ready low ready นะครับ มันจะไม่ลงมาแบบนี้โอเค
อ่ะ
มันต้องย้ายสายเนี่ยไม่ควรอยู่ตรงนี้
มันจะไม่แกว่ง
เพราะว่าตอนที่เวลาย้ายสายปุ๊บนะตัวเนี้ยมัน
อยู่ไหน
มันจะมีโอกาสแกว่ง
จะแกว่งมันจะถูตัวนี้ไปด้วย
ซึ่ง
ไว้ไหน
transition นะครับ
ใช่มันควรจะอยู่ข้างแขนแล้วก็แกว่งเอา
transition เนี่ยเรา transition เพื่ออะไรครับ
อยู่ยังไงนะ
เปลี่ยน
มันควรจะอยู่ข้างนี้
ผมถามหน่อยว่าเปลี่ยนฝั่งซ้ายขวาเนี่ยเปลี่ยน
เพราะว่าอะไร
ไม่ควรจะห้อยคอ
เพื่ออะไร
ไม่ควรห้อยคอเพราะห้อยคอปุ๊บอะไอ้ท้ายเนี่ย
มีใครตอบได้ไหม
ใช่เหรอ
มันจะอยู่มันไอ้ท้ายเนี่ยมันจะสอดตัวนี้เอา
เราเปลี่ยนเพื่อ เราต้องเปลี่ยนจากซ้ายไปขวาให้เร็ว
มันต้องสะพายเข้า คือเอาแขนเข้าปุ๊บ
สะพายเหมือนสะพายเป้
นั่นแหละ
เพื่อให้ผมไม่ไหวแต่ทีเนี้ย
แล้วเวลาไปอ่ะมันจะไปได้ง่ายกว่าใช่ป
ถ้าพี่โผล่ไปแล้ว
เอาเออว่ะ
พี่ไปแกว่งอย่างเงี้ยแล้วพี่ยังจับ
ะมันจะโดนแค่เส้นเดียวเมื่อกี้โดนสองเส้นปุ๊บอะมันจะไปไม่ได้เลย
ยังไม่ได้อย่างเงี้ยมันไม่เกิดประโยชน์สิ่งที่เรา
ลองดูใหม่
อย่างนี้ใช่ไหมพี่
ต้องการคือเรา transition ปุ๊บ
เขาย้ายอะไรมาได้ไง
ย้ายไหล่เลยใช่นั่นแหละ
อ๋อโอเค
คือพอสถานการณ์จริงอ่ะเราสลับจังหวะสลับมือ มันจะไม่ทันไง
มันต้องยิงได้เลยไม่ใช่ว่า
แต่สิ่งที่เจอจากประสบการณ์ก็คือ
เราเปลี่ยนจาก
พอเราเล็งไปปุ๊บอะระหว่างที่เรายิงอยู่อะแล้วเราจะเจอจุดปะทะอย่างเงี้ยเราเจอช่องด้านขวา
อยู่อย่างเงี้ย
เราย้ายไหล่
คือเราจะเปลี่ยนให้เร็วทำไมเราก็ใช้
ย้ายไหล่เลย
อ๋อ
ย้ายไหล่ไปแล้วยิงไม่ให้อย่างเงี้ยพอถึงจุดปลอดภัยเราก็เปลี่ยน
เพราะฉะนั้น อันนี้โซผมเองนะที่ขวา
3 2 1ไป
ครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอเคครับต่อไปครับต่อไปขวาขวา มีขวายิงครับมีขวายิง โอเคครับ พร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วเชิญเต็มหน้ากระดานเป้าสามเป้าครับ
ไปไปไป3 2 1ไป
พร้อมนะพร้อมนะเก่งมาก
เดี๋ยวจะไปโดน
จีโน่มีอย่างจีโน่
คลิกซ้ายไหม
จะ ติด ปากกระบอกปืน
อ่า
ครับเรา ไม่ต้องกลัว เราชกปืนออกไปเลยแล้วก็เนี่ยตรงนี้เราก็ยิงขวาได้ ซ้ายได้
อ่า
นะครับ
คือยิงไปทุกเป้าเลยใช่ไหม
ถ้าเปลี่ยน
ยิงเป้าครับจนกว่าแบบว่าเพื่อนจะพร้อมนะครับตะเกียที่เรามีการยิงกลเพราะว่ามันมีปัญหา ในเรื่องปืน
two point มันยาก two point เรา transition ไม่ได้
เพื่อนไม่พร้อมนะ
two point ใช้
ข้อดีของการ suppress fire คือทำให้เพื่อนปลอดภัยข้อเสียของ suppress fire คือในบาง
เราก็ผม ใช้เป็น DNR เลย
milsim ที่มันมีการจำกัดการกระสุนบางทีอ่ะถ้าเกิดว่าเราติดนิสัย suppress fire แบบว่าไม่จำเป็น
จะเป็น 2จุดพอยิงเสร็จปุ๊บผมก็ไพ่ไปข้างหลังเลย และอีกหนึ่งจุดมันจะอยู่ตรงนี้ตลอด
มันอาจจะทำให้เราเสียทรัพยากรได้
พอเราเปลี่ยน พอมันห้อยหนึ่งจุดแล้วพี่จินตนาการเหมือนมันห้อยอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือลูกมันจะหมดก่อน แล้วก็อีกในหนึ่งคือมันจะเปิดจุด
มันจะเปลี่ยนไปซ้ายไปขวามันเปลี่ยน
โอ้สุดๆครับ
ใช่
ตะโกนกันแบบนี้
ถ้าเป็น two point
ไปรอก่อนไป
ไปไหนวะไปไหนวะอ๋อ
3 2 1ไป เอายัง
ไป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 
พร้อมพร้อมพร้อม3 2 1ไป โบหมด
สำหรับการออกไปนะครับวันนี้ผมมี2เทคนิคเทคนิคแรกคือ cutting fire นะครับคือเราจะค่อยๆสืบเท้าไปโดยที่เราจะให้ปืนออกไปก่อนนะครับให้ปืนออกไปก่อนแล้วเราค่อยๆสไลด์ออกสไลด์ออกสไลด์ออกนะครับอันนี้เทคนิคที่1เทคนิคที่2คือการ เดินแบบ ไม่ต้องนะครับก็คือเราจะเดินแบบตัวของ รถถังนะครับก็คือเราจะใช้ตัวสะโพกนะครับหันไปกับตัว กำแพงนะครับลักษณะนี้นะคานออกไปลักษณะนี้นะครับแล้วเราบิดแค่ตัวนะครับโดยที่ priority ตัวของ plate carrier เราเนี่ยจะหัน ตามเวลาเราเดินมันจะไม่หันนะครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วกดปุ่มสีเขียวแล้วสตาร์ทได้เลย
รอเลยรอเลยรอเลย พี่เล็งรอเลยพี่เล็งรอ
ปั๊บโอเค
ยิงได้เลยปะ
ถ้าคนข้างหลังพร้อมแล้วนะครับบีบไหล่2ทีต่อกันมาครับ
ตาม logic เลยครับเดี๋ยวผมแก้ทีหลังแก้ให้
บีบไหล่ให้เพื่อนรู้ครับให้เพื่อนข้างหน้ารู้ว่าไปพอคนที่2บีบไหล่คนแรกแล้วไปต่อเลย
แต่ เดี๋ยวนะแต่จริงๆอ่ะพี่ไม่ต้องออกเยอะก็ได้พี่แค่รออย่างนี้ก่อน
ใช่ครับถูกต้อง
เพราะว่าถ้าพี่ออกไปเลยเขารู้แล้วพี่จะไปพี่แค่อยู่นี้ก่อนพอพี่ไปพี่สืบขาข้างเดียวปึ๊บพี่ก็เล็งได้แล้วแต่พี่อย่าเพิ่งออก เพราะพี่ออก
ถึงไปหยิบตรงนี้มา
เดี๋ยวผมเห็นเท้าพี่ผมเห็นเท้าพี่เท้าพี่โผล่เท้าพี่โผล่ยังโผล่อยู่ครับ
เกลียดเลย
ยังโผล่อยู่โอเค
โอเคครับดีมากสตาร์ทตรงนี้ถ้าพร้อมแล้วนะครับคนข้างหลังบีบไหล่ตามมาครับแล้วคนที่2บีบไหล่คนแรกแล้วคนที่1ไปครับ ตาย
แล้วก่อนเฮ้ยเฮียลืม
ไม่ไปแล้วครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอเคครับ แล้วกินทำไงครับคนที่สองต่อครับใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้องอย่าไม่ล็อก position เฉย
เขายังไม่พร้อมเลยเราต้องถามเพื่อนก่อนเราจะเข้าไปคนเดียวเราต้องถามเพื่อนก่อนเราเข้าไปเพื่อนไม่ตามตายนะ
เมื่อกี้
เพื่อนไม่ทัน
แต่เมื่อกี้ที่ให้ผมเสริมอ่ะเพราะว่าหนึ่งคนอ่ะปืนมีปัญหาแต่เราปืนพร้อมอ่ะเราแค่เข้ามาแทนที่เขาแล้วเรา
อ๋อแค่แทนที่ใช่ไหม
ใช่มาแทนที่เฉยๆเราล็อกไว้ก่อนถามเพื่อนรอเพื่อนเพื่อนเขาพร้อมปุ๊บแต่พี่เดี๋ยว ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ
ปืนทีหลัง
ใช่พี่ต้องถ้าพี่ไม่เอาขึ้นพี่โลได้พี่โลตกได้
ต้องไม่แฟลกด้วยใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
ต้องไม่แฟลกคนด้วยใช่ไหม
ไม่ยังไงนะ
ไม่เล็งคน
จริงๆสถานการณ์จริงๆมันค่อนข้างชุลมุนนิดเดียวได้แต่ทำให้เป็นนิสัยครับอย่า
ขอ
จะตัดนายอย่างนี้ถ้าจะตัดไม่ขึ้นเอาลง
ที่ sniper
โอเคเนาะ ต่อครับ
ไปครับ
พร้อมไหมคุยกัน นี่กลับมาใหม่ได้ไหมกลับมาใหม่กลับมาเมื่อกี้ผมเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเข้าไปคนเดียวไม่ทันต้องเร็วกว่านี้ เดี๋ยวผมจะบอกจังหวะให้ พี่จะเข้าใช่ไหมคนนี้เข้า1 2 3 4 5พี่ต้องเร็วกว่านี้เดี๋ยวผมสอนจังหวะให้พร้อมไหม ไกลเกินไกลอีกไกลอีกไกลอีกครับ ไกลอีกผมจะนิดนึงนะเรื่องของไป ไป เร็วเร็วเร็ว
พี่โน่เดี๋ยว
เห็นไหม เห็นไหมว่า
ต่อเลยป่ะพี่
เดี๋ยวสองคนเนี้ย
ไม่รอไม่ทัน
สองคนเนี้ยกลับมาก่อนครับกลับมาก่อนเมื่อกี้ดี แต่หลุดไปสองคนนี้ไม่ได้คุยกัน
ต้องรอให้ประสาน
ใช่ต้องรอให้ประสานก่อนแต่
มีห้องนี้อยู่
ไม่แล้วก็เข้านี่ก่อน
ใช่แต่ว่าต้อง
แต่ว่านี่ครับมันมี security ไง
security อยู่เขาจะมาล็อกให้ใช่แต่ว่าคุยกันว่าจะดันหรือจะอะไร
ใช่
แต่ไม่จังหวะแต่ให้จำจังหวะเมื่อกี้ไว้พี่ต้องเข้าให้เร็วเพราะถ้าพี่เข้าไปก่อนตามไม่ทันคนนี้ตายคนนี้ตายตายตามกันหมดเลย ที่ผิดอีกเรื่องหนึ่งคืออะไรครับทำไมมีแค่3คนนี้ เข้าหน้ามีแค่3คนนี้เข้าหน้าทำไม2คนไม่ได้เข้าเพราะเราไม่ได้คุยกันไงว่าจะไปซ้ายไปขวาพี่ต้องคุยกันด้วยพี่ทีมเดียวกันเดี๋ยวผมแบ่งให้จะได้ง่ายคนนี้1 2 3 3คน advance 2คนอยู่หลังคอยเป็น security ทีนี้เวลาเข้าเอาซ้ายเอาขวาก่อนครับอยากไปซ้ายไปขวาก่อน3คนนี้ขอ3คนนี้ก่อน
เรา ไปซ้ายก่อน
ไปซ้ายก่อนถ้าจะไปซ้ายก่อนพี่ดันไปเลยแล้วพี่ไว้ใจสองคนนี้ไหมถ้าพี่ไว้ใจเขา cover หลังให้อยู่แล้วพี่ดันเข้าไปสองคนนี้ security
ก็คืออยู่ประจำตำแหน่งที่
ใช่ประจำตำแหน่งพี่ออกมาพี่วกกลับมาแค่นั้นแต่จำไว้อย่าห่างกันเกิน
เข้าไปข้างใน
เข้าไปอันนี้ห่างเกินพี่ต้องเข้าต้องไปอย่างนี้เลย
ถามก่อนว่าโอเคพร้อมไหม
ใช่แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องผมจะเสริมให้เรื่องปีกไก่
ไม่ตอนที่เราจะเข้าแต่พอเราเข้าไปแล้วเราโอเค
ที่พี่เขาบอกว่าให้เก็บปีกใช่ไหมแต่ในทางปฏิบัติครับเรามากันเยอะ
เอา
เราขยายได้เคยเห็นไหมทหารอเมริกาบางทีเดินเข้าไป ปีกกว้างเพราะเขาอยากให้รู้ว่านี่ คือ working space ของฉันนะ แล้วคุณจะรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้เก็ตไหม ได้แต่ที่เขาให้เก็บเพราะอะไรครับเก็บเพราะว่าคุณโผล่มาอย่างเงี้ยคุณไปกลางไม่ได้
เห็นก่อน
แต่กลับกันพี่เข้าไปในห้อง แล้วถ้าพี่มาอยู่อย่างเงี้ย
เข้าไปแล้ว
มันชนเก็ตป่ะแต่อยู่อย่างเงี้ย
จังหวะเข้าไปแล้ว
แล้วพี่ใกล้เกินผมยังสามารถ เฮ้ยอยู่นี่นะ
แล้วก็ดันขึ้น
ใช่แล้วก็ดันกันไปได้เก็ตไหมนี่คือวิธีการทำงานของ
ตอนที่เข้าไปแล้วนะแต่ตอนที่ก่อนจะเข้า
ปีกหรือวิงแต่เวลาพี่โผล่พี่จะไปโผล่แขนไม่ได้ โอเคเนาะ
ตอนโผล่ให้หุบตอนโผล่ให้หุบแต่พอเข้าไปแล้วให้เปิด
ใช่ตอนโผล่ให้หุบแต่เข้าห้องด้วยความที่มันเดินใกล้กันอ่ะสมมติจะไปบางทีเราไม่ต้องพูดก็ได้ผมไม่พูดผมอยากให้เดินใช่ป่ะ ผมก็ดันไป เห็นไหมฮะโอเคเนาะลองใหม่ พร้อมแล้วไป
เข้าไป
ไป ไปไป เร็วเร็ว ไปเลยไปเลยไปเลย พร้อมแล้วก็ไปเลยครับไม่ต้องรอ
พร้อม ไป
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
ไป
เคลียร์แล้วกลับมาใหม่ครับกลับไป cover กลับไปเตรียมออกไปเลยครับเดี๋ยวไปต่อเดี๋ยวไปต่อคุยกันคุยกัน
ผมสองนะ ผมสองผมสองผมสอง
เพื่อนเพื่อนพร้อมยัง
พร้อมนะ
พร้อม
ไป
สื่อสารกันสื่อสาร ไปได้ครับ คุยกันสวยดีครับ
พี่น้องคนนั้น
คุยกันคุยกันเอาไงเนี่ยตรงนี้เอาไงคุยกันเอาไง
พร้อมไหม
พี่น้องเปิดเดี๋ยวพี่คอให้พี่ขอเข้า
ผมขวา
ใช่เปิดคอไปผมเข้าไปตรงกลางให้ไปแล้วผมรู้แล้ว
พร้อม
ตอนนี้ไม่เห็นตอนนี้ไม่เห็นตอนนี้ไม่เห็น
คุยกันคุยกัน
พี่เข้าไหน พี่เข้าหนึ่งไปตรง
พี่น้องเข้า ตรงไหนไปไหน
ไปขวาตาม
จ้าเปิด พี่น้องโค้ด คอร์สไปเลย โอเคเปิดคอร์ส
ไป โดนโดนโดน
เปิดประตูเล่นเลยว่า
เฮ้ยพักแล้วเหรอแค่นี้เองเหรอ ครับจบไปแล้วผมสำหรับคลิปนี้ก็จริงๆวันนี้มันเป็นอะไรวะมันเป็นเวิร์กช็อปเนาะมันเรียนแบบเรียนรู้เป็นวิชาการแบบใครจะสนใจจริงๆก็ใครรู้อะไรก็มาถามได้นะจริงๆผมก็ทำผิดพลาดไปเยอะเพราะว่าแบบไม่เคยเหมือนกันไม่เคยมาฝึกอะไรแบบนี้ครับผมก็ คลิปนี้จบเท่านี้แล้วกัน ก็เหมือนเดิมครับใครยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ผมสวัสดีครับ บายบาย บายบาย ยูบายบาย